ดู 2K ออกไร่ครับ เอา ออกแบบดิบๆครับ ดินน่วมครับ ดินน่วม ดินน่วมครับ ออกแล้วครับเที่ยวแรกของวันนี้ ไหลคนเทียบครับวันนี้ไหลคนเทียบ โอ้เสียงลั่นไปเลยพี่น้อง ให้คุณพ่อขับไปโรงงานครับ โอ้ ไปไม่ทันไปไม่ทัน <laughs> โอ้ยสะดุดต่ออ้อยล่มเนอะพี่น้อง <laughs> ผ่านไร่แตงโมครับ ออกผ่านไร่แตงโมไปเนาะ โอ้ดินน่วมครับ ดินน่วมมากเนาะ ดิน น่วมยุบเนาะโอ้ ควงหดควงหดครับควงหด <laughs> โอ้มีลั่นครับมีลั่น เอาหยุด ปลดสโลครับ <laughs> ว้าว เอาไปแล้วครับ โอ้ปลดสโลไม่หมดครับ